ตอบคำถามครูฉัตรตี้คะเป็นคนชอบแต่งตัวแนวแฟชั่น สีจัดจ้าน ตอนนี้เขาฮิตมินิมอลเรียบๆหรูๆคลาสสิกกัน รู้สึกไม่มั่นใจเลยทำให้เราดูไม่แพงหรือเปล่า แก้ยังไงดี นี่แหละค่ะถามหน่อยเนี่ยแต่งอย่างเงี้ยคลาสสิกเรียบหรูตรงไหน ถ้ารู้สึกผิดกับการแต่งตัวตามความชอบสไตล์ คือชอบแบบแนวแฟชั่น สีสันสดใสชอบแต่งแบบว่าแนวแบบว่าตามยุคตามสมัยตามสไตล์ตัวเองใช่ไหม แต่ดันไม่เหมือนสไตล์คนอื่นที่เขาฮิตกันไงกูถามหน่อย ถ้าคนที่ไม่แต่งตามยุคสมัยอะค่ะ ก็ต้องไปแต่งชุดไทยตามสมัยก่อน เพราะฉะนั้นจริงๆอะเรื่องแฟชั่น เรื่องสไตล์อะมันเปลี่ยนปรับได้ตลอดเวลาตามยุคตามสมัย หรือแม้แต่แนวเรียบๆแนวมินิมอลอะค่ะ ก็เป็นสไตล์ที่ได้รับความนิยมณตอนนี้ ผู้หญิงกับแฟชั่นอะเป็นของคู่กันอยู่แล้ว อยู่ที่ว่าสไตล์ใครเหมาะกับแบบไหน ในแบบเราหรือเปล่า ถ้าเรารู้สึกแบบเรียบแบบหรูแบบผู้ดีเก่าไม่เหมาะกับตัวเอง ก็ไม่เห็นจำเป็นต้องเหมือนสไตล์คนอื่นเลย แฟชั่นคือถ้าอยากให้เหนือกาลเวลาไม่มียุคไม่มีสมัย คือแต่งในแบบที่เข้ากับเราค่ะ แบบที่เรารู้สึกเป็นเราอะค่ะ เพราะบางทีเราไปแต่งตามคนอื่น ต่อให้ไปพยายามเปลี่ยนเป็นแต่งแนวเรียบๆครูฉัตรตี้ก็เคยเหมือนกันนะคะ ก็รู้สึกไม่เข้ากับเราเพราะโครงสร้างรูปร่างไม่เข้าค่ะ ในขณะที่เราเห็นนางแบบเขาใส่สวยเพราะโครงสร้างสังเกตสิ อย่างของเจ้าหญิงไดอาน่ารูปร่างเขาเป็นยังไง ซึ่งแบบนั้นอะเหมาะกับโครงสร้างรูปร่างเขา คราวนี้พอเราแบบมีส่วนเว้าส่วนโค้งอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นน่ะมันไม่ได้เสริมทำให้อะไร ช่วงสะโพกของครูมีส่วนเว้าส่วนโค้ง พอมาใส่เป็นเสื้อเชิ้ตกับกางเกงแนวแบบเขาเรียกแนวทรงตรงๆอ่ะ มันก็ไม่ได้รับกับรูปทรงของครูที่แบบสะโพกควรจะแบบเว้าโค้ง ไม่ได้แบบอยากขยายตรงช่วงเนี้ย เพราะว่าอะไรไปใส่แคบๆสะโพกครูใหญ่สะโพกครูโค้งก็กลายเป็นว่ายิ่งไปเน้นสะโพกไง นี่แหละค่ะคือการเลือกตัวอย่างในการเลือกให้เหมาะกับ ในแบบของเรา เพียงแต่ว่าบางทีอ่ะแบบบางแบบเราไม่รู้ว่าทำไมเรารู้สึกว่าแบบนี้ใช่เราแบบนี้ไม่ใช่นะคะ แต่จริงๆแล้วทุกคนน่ะสามารถเริ่มได้จากความชอบของตัวเองที่ใส่แล้วรู้สึกเหมาะกับตัวเองจริงๆ แล้วแบบที่เป็นตัวเราเนี่ยเหนือแฟชั่นเหนือกาลเวลา เพราะอะไรเราใส่ได้ตลอดเวลา เพราะเข้ากับความเป็นตัวเรา โดยที่ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับคนอื่นค่ะ สาวๆล่ะคะ ชอบแต่งแนวไหนกันอยู่ลองกดคอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์หรือว่าชอบฝากกดแชร์และกดติดตามช่องครูฉัตรตี้สอนแต่งตัวสวยด้วยค่ะ เพราะทุกคนมีความสวยมีเอกลักษณ์ในแบบของตัวเอง สวยแบบนี้มีคนเดียวในโลกจงภูมิใจเข้าไว้ค่ะ